คุณเบื่อหรือเปล่ากับการสุ่มของใน Toilet Tower Defense สุ่มกี่ทีไม่เคยได้ของดี เงินที่อุตส่าห์เก็บออมมา ฟาร์มอย่างยากลำบาก ไม่เคยเหลือติดกระเป๋าเลย แม้แต่แดงเดียว เพราะสิ่งที่คุณสุ่มได้ มันมีแต่ แต่ปัญหาเรานั้นจะหมดไปนะครับ ถ้าคุณรู้จักเกมนี้ Toilet Tower Defense แต่ว่านายนั้นมีเงินไม่จำกัด Free Godly and Mythics Oh my god really ที่นายบอกมานั้นเป็นเรื่องจริงเหรอ really เป็นเรื่องจริงจริงๆด้วย โคตรรวยเลยว่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ผมมีเงินเนี่ย90,000 พันล้าน ไหนดูหน่อยเราสุ่มอะไรได้บ้าง Common 50% Rare 30% Epic 20% Godly 0.1 นะครับ Huge มีแบบ Huge ด้วยอ่ะ มึงกลายเป็น Pet Simulator ไปแล้ว มีแบบ Exotic แล้วก็ยังมีแบบ1ในพันล้านด้วย What is that เอาล่ะ เราจะทำการเปิดสุ่มเลยคุณผู้ชมครับ 50 unit พร้อมกัน สุ่ม โอ้โห กูได้อะไรมาบ้างวะ เฮ้ย มันตะกี้เห็นตัวแปลกๆโผล่มาด้วย นี่แกเป็นใครเนี่ย เอลฟ์ เอาไว้เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเหรอ ผมได้ตัว Mythic มาด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง Upgraded Titan Cameraman รู้อะไรบ้าง Mythic มันยังไม่หนำใจนะครับ ผมจะเปิดจนกว่าผมนั้นจะได้ Godly นะ ฉันอยากได้ Godly ได้ Godly มาไหม ไม่น่าได้ คือ list มันยาวเกินคุณผู้ชมกูมองไม่เห็นข้างล่าง <laughs> นี่กดสุ่มเรื่อยๆเลย ผมอยากได้ Godly เอา Godly มาให้กับผม ซานตาคลอส What do you mean ผมได้ซานตาคลอสมาด้วย โอ้โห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  It's me Santa Claus เจ้าเด็กน้อยที่ดูคลิปนี้นายอยากได้ของขวัญอะไร พิมพ์คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่าง แล้วหลับตานอนฝันเอา ใช่แค่คุณฝันเพียงเท่านี้คุณก็ได้ของที่คุณต้องการแล้วโฮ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  เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือ Godly ไหมอะ Upgraded Titan Cinema Man เนี่ย ใช่แล้วสิ ผมว่านี่มันเป็น Godly นะครับ แต่รู้อะไรบ้างผมอยากได้ Huge เปอร์เซ็นต์ในการได้มันน้อยเกินอะคือโอเคแหละ เกมมันไม่หลอกเรานะครับ แต่ว่าโอกาสในการได้มันคือแบบ <laughs> โคตรของโคตรน้อย ผมต้องเปิดเท่าไหร่วะ กว่าผมจะได้ตัว Huge มา ส่วน Exotic กับ1ในหมื่นล้านนี่ตัดทิ้งไปได้เลย เหมือนตอนแรกผมพูดผิดหรือเปล่า จริง ๆ มันเป็น1ในหมื่นล้านนะครับ มันไม่ใช่1ในพันล้าน เอาล่ะคุณผู้ชมครับ 5 นาทีผ่านไปเรามาดูดีกว่าว่าผมนั้นได้ตัวอะไรมาบ้าง ยังดีที่เกมเกมนี้ผมมี Quick Sell นะครับ เราจะ sell common ทิ้งไปให้หมด sell rare ทิ้งไปด้วย แล้วก็ sell epic ทิ้งไปด้วย คราวนี้ก็จะเหลือแต่ Legendary นะครับMythic แล้วก็พวก godly ไหนดูดิ เราได้ฮิวช์มาหรือเปล่า จากการกวาดสายตานะครับ ไม่มี ตะกี้ไปเปิดเพิ่มนะครับแบบรัวๆ ไหนดูหน่อย โอกาสที่ผมจะได้ฮิวช์นั้นมีบ้างหรือเปล่า ทำไมกูมองเลยไม่เห็นเลยวะ ทำไมกูมองเลยไม่เห็นเลยวะเอ้ยมันไม่ได้ ผมก็ว่าทำไมเกมนี้มันถึงขาย game pass แบบพวกโชคดีคูณ2อะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมดูโอกาสที่จะได้ ผมว่ามันยากมากๆแน่เลย ถ้าเราไม่มานั่ง AFK นะครับ godly ก็ว่ายากแล้วอันนี้ 0.001 เพิ่ม 0 ไปข้างหน้าอีก 2 ตัว สรุปคือไม่ต้องเล่นละคลิปนี้ แต่ผมจะเล่นนะครับ เห็นแบบนี้แต่มันมีบางตัวที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ broken เลยทีเดียว คุณเห็นซานตาคลอสไหม <laughs> เห็นซานตาคลอสป่ะ พลังโจมตีเนี่ยครับ 175,000 cooldown 0.1 นี่มันตัวบ้าเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเอาซานตาคลอสไปช่วยผม เดี๋ยวผมขอดูคุณภาพ gameplay ก่อนนะครับว่าเกมนี้นั้นมันเป็นยังไง มึงบ้าหรือเปล่า อย่างนี้ก็ไม่ใช่เกม Tower Defense แล้วดิ คือมันให้เงินตอนเริ่มเกม <laughs> แบบ infinite โอ้โห เลือดบอส มีประมาณกี่แสนล้านว่ากี่ล้านล้านน่ะ โอเค เฮ้ย small toilet มาแล้ว เอาตัวนี้ออกมาเลย เป็นยังไงล่ะพระเจ้า นี่มันสุดยอดมาก ๆ เลย skibidi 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 แกต้องเจอชั้นนั้น up จนเต็มนะ และแกต้องเจอซานตาคลอสด้วย เขานั้นจะมาให้ของขวัญกับเด็กน้อยนะครับ หัวขาด <laughs> แม่งหัวขาดด้วย อ่ะงั้นเอาสองตัวมาวางไว้คู่กันนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะสู้ซานตาคลอสไม่ได้ด้วย นอกจาก godly แล้วเนี่ย ถามจริงมันมีตัวไหนที่สู้ซานตาคลอสได้บ้าง โอ้โห damage ยังกากอะอาจจะเป็นตัว godly นะครับ ที่น่าจะสู้ซานตาคลอสได้ เฮ้ย มึงให้กูอัพ stop เกม bug แล้วเนี่ย โอเค กูไม่แคร์นะครับ กูวางซานตาคลอสวางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเลย เนี่ย ผมว่า 2 ตัวเนี่ย คือ stat มันเท่ากันเว้ย คุณผู้ชมจำตัวเลขเอาไว้นะครับ เห็นไหม stat เท่ากันเลย เผลอๆซานตาคลอสน่าจะโหดกว่าด้วย เพราะว่ารัศมีมันไกลมาก แล้วคือเกมนี้มึงให้กูเล่นอะไรเนี่ย เงินเพิ่มอย่างเดียวเลยนะครับ ความท้าทายไม่มี เฮ้ย Skip เฮ้ยโอเค ผมเริ่มเห็นบางตัวที่มันโผล่ออกมาแล้วเนี่ยครับแต่โผล่ออกมาประมาณเสี้ยววิแล้วก็ตาย แบบนี้มึงต้องเจอซานตาคลอสแบบรัวๆ แล้วต้องเจอเอลฟ์ด้วยนะครับ เอลฟ์แม่งอย่างกากกูขายมึงทิ้ง ขอโทษนะเจ้าพวก toilet แต่ว่าพวกแกนั้นจบชีวิตแล้วนะ พวกแกจะต้องเจอกองทัพซานตาคลอสในเวอร์ชั่นผีหัวขาด ตอนนี้ผมเล่นไปถึง wave ที่ 18 แล้วนะครับ และแน่นอนครับผมนั้นยังไม่เจอความท้าทายใด ๆ จากพวกแก๊ง toilet เลย มันเห็นแวบๆเลือด 900เหรอวะ ดูถูกกันเกินไปละ นี่ซานต้า ดูนะครับ damage มันเทียบกันได้ที่ไหนอะฮะ มันเทียบกันได้ที่ไหนฮะ ผมรู้แล้วว่าผมควรทำยังไง ผมควรที่จะสร้างกองทัพซานต้าเนี่ยครับโฮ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  เอ้าเฮ้ย ตก map what กูตาย โอเค ยังดีที่มาเกิดตรงนี้ เกมนี้ผมบอกได้อย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเขาลืมปิด แบบการชนตัวนะครับของ unit เห็นไหม ถ้าผมเอาซานต้าก็ผมชนกับตัวเรา ว้าวแล้วตัวเรามันจะเด้งออก map เว้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมอ่านผิดคุณผู้ชม ผมขอโทษ จริง ๆ มันเป็นเลือดฐานของเราคุณผู้ชม มันไม่ใช่เลือดบอส เอ้า จบแล้ว กูยังไม่ได้ทำอะไร เลือดฐานระดับล้านล้านล้าน แล้วอย่างนี้เราเล่นไปเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อไม่สงสัยตะกี้เราเล่นแบบโหมด medium ไง ต้องเจอแบบ hard mode หนุ่มน้อย เกม medium โอ้ไม่นะเกม starting ศูนย์ <laughs> นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ คือพวกมึงเอามาวางไว้เต็มเซิร์ฟเลย คอมกู lag เลยคุณผู้ชมครับ มันเล่นกันกี่คนนะ ประมาณ 50 คน เล่นแบบ defense กัน 50 คนเลยเหรอวะไหนดูหน่อยมีใครเอาตัว huge มาไหมวะ ผมยังไม่เห็นตัว huge นะครับ เท่าที่ผมเห็นก็มีแต่พวกแบบ godly มี mythic มีซานต้าบราวใช่ ผมว่าเกมมัน lag จนเรานั้นเล่นไม่ได้คุณผู้ชม มาอันนี้เกม hard ของแท้แล้ว ไม่ก่อนเอาละตัวแรกเนี่ยครับ ผมจะวางคุณลุงซานต้าไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วผมจะอัพเขาจนเต็ม ผมยังอยากจะมองเห็นหน้าของเจ้าพวก toilet เว้ย ไม่ใช่ว่าเริ่มเกมมาปุ๊บแล้วกูแม่งมองไม่เห็น toilet แล้วแม่งตายห่าก่อนแบบเนี้ย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่โอเคเลย นี่ไง small toilet นี่คือยากก็เหรอ ผมว่าคุณลุงซานต้าผีหัวขาดแค่ตัวเดียวก็น่าจะเคลียร์เกมนี้ได้แล้วมั้ง เอาจริง แต่ไม่ได้นะครับ เกมนี้จะจบลงไปแบบนี้ไม่ได้ คุณจำเป็นที่จะต้องมี Upgraded titan cinemaman ด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มความเบียว โอ้พระเจ้านี่มันแห้งมาก <laughs> นี่มันแห้งมาก ความตื่นเต้นกูอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว Big Toilet สองตัว โอเค แห้งเหมือนเดิม เอาจริงนะคุณผู้ชม เราขาย 2 ตัวนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วเราให้เจ้าพวกนี้นะครับ มันวิ่งเข้าไปหาฐานผมเลย เลือดเรามีขนาดเนี้ย มันไม่ตายหรอก เอาจริงๆ โอ้โห แม่เจ้า <laughs> อย่างนี้ไม่ต้องแบบวาง summon unit ก็ได้เปล่าวะ แค่คุณเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วคุณกด auto skip แล้วคุณก็ปล่อยให้พวกนี้มันวิ่งเข้าไปฐานเราเนี่ย ผมว่าแค่นี้ก็แบบ GG ละ ความมันที่เรียกได้ว่าเกินพิกัด คุณผู้ชมคือการจ้องมองไอ้พวกนี้นะครับ วิ่งเข้าสู่ฐานเรา ถือว่าเป็นอะไรที่ satisfy ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าในเกมปกติเนี่ยเราแม่งต้องแบบคอยระวังไง โอ้ไม่นะมันเข้ามาใกล้แล้ว แล้วก็ดิ้นรนนะครับทุรนทุรายแต่ในเกมนี้กูปล่อยเลยนะครับไม่ต้องทำอะไร แต่ผมชื่นชมนะ ผมชื่นชมมากเกมนี้จะเป็นการขัดทุกความเชื่อนะครับ ของเกมแนว Tower Defense ที่เคยมีมา แต่แน่นอนนะครับมันแลกมากับการที่เราคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่ากูมาเล่นทำไมวะเนี่ย เป้าหมายคืออะไร ไม่มี อย่างนั้นก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครคนไหนที่อยากจะเล่นเกมแนวนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ไม่เครียดเลย ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยดีกว่า หรือเหมาะสำหรับคนที่แบบเซียน oh my god อยากมี mythic อยากมี godly แต่ในเกมจริงไม่มี นี่เป็นสิ่งที่เกมจริงไม่สามารถให้คุณได้นะครับ แต่เกมนี้ให้คุณได้ ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบ